ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้ อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้ผมได้เดินทางมา อำเภอบรบือครับ จังหวัดมหาสารคามนะครับ ก็มา ตามเสียงเรียกร้องนะครับ ตามเสียงเรียกร้อง พอดีผมก็เลยโทรมาหาอีพ่อใหญ่เลียนนะครับ เล่าว่า มีพ่อสิแบ่งสิปันให้พี่ให้น้องอยู่พะนะพี่น้องครับ <laughs> โอ้อาจสิลืมนะครับ อาจสิลืม เพราะว่าเราโดนแล้วจังโดนแล้วที่บ่ได้มาทายของเราเนาะ ผู้นั้นงัวโอ้เต็มไปหมดพี่น้องครับโอ้ย บ่แม่นมีหม่องหนึ่งหม่องเดียวเด้พี่น้องมีสองหม่องสามหม่องหมดเด้ ไอ้หม่องที่เราไอ้เลี้ยงงัวนะครับ มาหูจักกับตาเราก่อนครับ สวัสดีครับพี่พอครับ
ครับสวัสดีครับ
ซื้อว่าจังไดก่อนเฮ้อ
ไปเรียนแล้ว
เมาเราจื้อบ่ได้ดิ
ชื่อว่าได้กับพ้องกันล่ะ
จื้อ <laughs> อีพ่อใหญ่เลียนเฮาอยู่บ้าน
<laughs> บ้านละงงนี่แหละครับ
บ้านละงงขึ้นตำบล
บอระบือ
บรบืออำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามเนาะครับเนาะ
ครับผม
เบอร์โทรก็
โอ้ยมันชื่อว่าได้ดอก ก็ล่ะ
<laughs> พวกนี่มีหน้าที่รับเป็นบ่ครับ
ครับ
รับแน่บ่รับแน่
ครับ <laughs>
<laughs> มื้อนี้มีอันงัวมาแบ่งปันพี่น้องเฮาจักตัวเนาะพ่อ
มันจักตัว หกตัวติหึ
ฮะ
นี่เนี่ย หกตัว
หกตัว
ครับหกตัวละ
คันฮอดหกตัวน่ะบ่ทายก็ได้หรอกเนาะ
ห้วยห้วยทายหรือว่าพี่น้องสิบ่รู้จัก
บ่ก็บอกเพิ่นเบิ่งโลดนะผู้ใดว่าอยากได้อิหยังบ่มาเบิ่งเอาจังซี่นะ
เออ เออให้เพิ่นเห็นรูปก่อน
เอาจังซั่นบ่ ให้เพิ่นเบิ่งลบก่อนสิ <laughs> เอาไปเบิ่งตัวแรกอยู่ไสอยู่จังไดเป็นจังได
ครับ นี่แหละครับนี่ นี่แม่ลูก ครับถ้าว่าแม่มันเชิงนั่นล่ะ
เป็นงัวโคมเนาะนี่เนาะ
ครับ
เป็นงัวโคมไอ้ลูกเขาเป็นลูกตัวเทิงตัวแม่พ่อ
ตัวแม่ครับ
ตัวแม่ที่เอาเบิ่งแม่ก่อนซั่นเนาะเบิ่งแม่ก่อน
ครับแม่ก็ถูกเลย
ว่าเงาซะละ
ให้ยาวด้วย
เนาะ บ้านรถบัสเถอะ
โอ้โห
โอ้นี่ตีแม่เอาลูกมันน่ะ
ครับ ตัวดำสีดำ
พ่อไดเนาะครับเนี่ย
มดแดงครับ
มดแดง
ครับใบเพิ่นว่าให้ไหม
โอ้
ใบเป็นจังไรเอาไปเห็นบ่นะ
โอ้เอาเป็นว่าบ่มีใบซะเนาะพอเนาะ
ครับ
เอาเป็นว่าลูกกันลูกก็ให้ว่าเป็นลูกมดแดงเนาะ
ครับ
แต่ว่าก็บ่มีใบบ่มีหลอดดอกพี่น้องครับ แม่ออก <coughs> โอ้ยโอ้ยเป็นไดเป็นโควิดติเฮา
โอ้
<coughs> แม่ <coughs> แม่มันนี่ออกเหลืองๆแล้วพอเนาะ
ครับ
แม่มันนี่ออกเหลืองแต่ว่าโบดครบเครื่องพี่น้องครับ
ครบเครื่อง
แล้วก็ลูกนี่ ห่วยลูกนี่ก็โบดคือกันด้วยเนาะ
ลูกบดครับลูกบด
ลูกโบดค่ะคือกันจักเดือนแล้วนะพ่อนี่ลูกมันนี่
ที่6 เดือนกว่านี่ละ
ลูกมัน6 เดือนกว่าเนาะครับเนาะ
ครับ
ในท้องเขาใส่พอได้ไปเนาะครับนี่
โอ้ยเอามึงกันนะ
โอ้หนาดีหนาดีหนาดี
96นี่ครับ
โอ้ย <laughs> เพิ่นเฮ็ดใบมาไหม
นี่มันหยัง โอ้
เพิ่นเฮ็ดมาไหมอันนี้มดเอ็กมดเอ็ก
หมดเนี่ย
อันนี้มดเอ็กนี่ CY096
โอ้
อันนี้เพิ่นเฮ็ดใบมาไหมบ่ลึงตาติ
พอแล้วมัน
บ่ลึงเนาะบ่ลึงเนาะ
หลายพวกแล้วจำไม่ได้
เอา CY096 ได้จักมือแล้วผสมมาจักมือแล้วนี่
นั่นละนี่หันละ
โอ้ห่วยหัวแต่ผสมตัวนี้
ผมก็ผสมเนี่ย
หัวแต่ผสม นี่ครับนี่เห็นบ่เห็นบ่วันที่2 กันยา
ที่หลอดมันน่ะมันติด
โอ้เอาไว้เอาไว้มันเอาไว้ใส่ถุงไว้ใส่ถุงไว้มันสิเหี่ย
มันตก ครับครับ
หลอดก็มีใบก็มี
เอาไว้กันหลอดตรงนี้ใบตรงนี้
แต่ว่ามันสิเหี่ยเอาใส่ถุงไว้
ครับ
ถือไว้หัวแต่ผสมวันผ่านรอบ
ครับ
โอ้งัวตัวนี้งัวเป็นงัวสิกินหญ้าดีเด้อครับเนาะ
โอ้ยเปิดเสียงมัน
ปากไง คลิปหูดำเครื่องดำ
ไปกินหญ้าดูเป็นอะไร
บดครบเครื่อง หางนี่พี่น้องมึงเอาครับหาง ให้เบิ่งเอาเด้อครับเด้อพี่น้องครับแต่ว่าผมบ่สาธยายไปหลายดอกเพราะว่ามื้อนี้อยากตึงๆจักหน่อยนะครับ เพราะว่าเฮาคันไปฉีดวัคซีนโควิดมันก็ซอยได้ส่วนหนึ่งอยู่พี่น้องแต่ว่าสำหรับไอ้ไทยบ้านนอกคืออย่างผมนี่ผมก็ใส่เจลล้างมือล้างมือแล้วก็ใส่แอลกอฮอล์นะครับล้างเครื่องในเรื่องล้างปากล้างคอนะครับใส่แอลกอฮอล์นะครับใส่40 ดีกรีนะครับ <laughs> เอ้าหลายปานใดล่ะพอคมนี่
89ครับ ครับ
89,000มักก็มาต่อเอา
ครับ
ต่อบาง60,000นี่ได้บ่เหรอ
ต่อขึ้นไปเลย
ต่อขึ้นติ
ครับ
89,000พี่น้องครับแต่ว่าแม่นี่ความสูงอยู่ประมาณ145ได้บ่พอ
ได้ครับได้
แม่นี่145เนาะครับเนาะ
ครับ
แม่นี่ความสูง145ได้ลูกจักตัวแล้วเหรอพอนี่
สองตัวสามในท้อง
ตัว3ในท้องครับพี่น้องครับ สมมติว่ามีผู้อยากได้แต่ลูกบรรนังสีนี่แยกบ่
ใช่ไหมอ่ะ
ให้มาบอกเอาติ
ให้มาถามกันเอา
โอ้ถามเอาซะเนาะครับเนาะ
ครับครับครับ
ฉันที่แยกกับ คันนั้นนี่กันเฮาสิแยกมันก็คือจังแม่มันเป็นแม่ห่างเนาะครับเนาะ
ครับผม
เอาพี่น้องครับแต่ว่าแม่นี่ยาวแห้งเด้อพี่น้องเด้อเหมาะสำหรับมือใหม่ที่สิเอาไปเป็นแม่บอกนะครับแล้วก็หางดี นะครับเครื่องดำโบดนะครับ เป็นงัวเหลืองข้าวเปลือกคุณเอิญเนาะครับเนาะ
ครับ
โอ้งามพี่น้องงามงามงาม 89,000 ราคานี่ต่อได้หมดมือ
ครับผม ก็ได้หมดนี่
ฮอดมืออื่นก็ได้
ครับ
<laughs> ไปเบิ่งอีกต่อไปบัดนี้ใส่ทางไหนบัดนี้
มันตัวลูกมันบ่
ฮะ
ลูก
ตัวลูกมันเบิ่งคักแล้วดิ
มึงน่ะสิ
เบิ่งคักแล้วเนี่ย มันโบดคือแม่เลยแล้วก็ลำตัวยาว แต่ว่างัวตัวนี้สีแดงก็แม่เพราะว่าเฮาเบิ่งไอ้เส้นปลายจังหวะมันแล้วนั่นหมายถึงว่าเส้นสันหลังเนาะพอเนาะผู้เฒ่าเพิ่นว่าไอ้ ความแดงความเข้มของสีนี่อยู่ที่เส้นกลางหลังเนาะพอเนาะ จากเงาหางพี่น้องครับมาฮอดได้ซื้อตะนอกนี่ คือสีเด่นของเขาถ้าสมมุติว่าเขาอุดมสมบูรณ์ขึ้นมานี่เขาสิเป็นสีนี่นะครับ สีเส้นหลังเขาล่ะครับพี่น้อง นี่เบิ่งเอาพี่น้องครับ งัวกะกินหญ้าดีเลี้ยงหญ้าดีเลี้ยงแบบธรรมชาติ
เอาสิ
หางเขามีปัญหาบ่พอเนี่ย
บ่ครับบ่
บ่มีเนาะ
ครับ
มันเหลือเบิ่งคือยังหางเหียนๆน่ะสิ
หยังหรอก
อ๋อบ่มีปัญหาหยังเนาะ คมนี่ประกันตามนี้
ครับประกันเลยล่ะ
ประกันตามนี้ประกันตามนี้ดูคาง หน้าแดนหางดอกขาถกขาถอนอีพอเราจัดการให้หมดเลยครับเนาะ
เรียบดีขาดีหมด
เล็บดีขาดี ไปเบิ่งตัวต่อไปเฮา มันนี่คือสิเป็นฟ้าวๆแต่ว่ามันเป็นไดวะ มันเป็นไดฮะมันตึงติฮะมันตึงติ
มันจังได๋มัน
มันพ่อโพดติฮะ
ใส่เอ็ม140หลาย
M140 <laughs> นี่ติตัวหนึ่งครับ
ครับ
หลายปานใดล่ะแม่นี่พ่อ
แม่นี่ 47ครับ
อ้าว มันแม่นบ่ล่ะพ่อบ่ผิดบ่นี่
ครับเดี๋ยวคันเราผิดกันเอาละบ่ผิดเนี่ย
47,000
ครับ
ห่วย มันตัวทอกันกับตัว79ผมดินี่
แม่นว่า
<laughs> แม่นแต่ว่าตัวนี้มันหังเป็นงัวเหลียงซื่อๆแล้วก็เป็นงัวบ่ถือว่าเป็นงัวบ่บดเนาะพ่อเนาะ
ต้นโตหนาดีนะ ครับ
เป็นงัวบ่บดนะครับ เป็นงัวบ่บดพี่น้องครับแล้วก็เป็นงัวเหลือง แต่ว่าราคานี่พอเอาไปเลี้ยงพี่น้องครับ40,000
ขึ้นนี่แหละ47,000
47,000มันขึ้นละติ
ขึ้นแล้วมันจังเชิญมาทัน
โอ้แมนแมนอยู่ครับแมนอยู่มีหยังติดปลายหางติดไอ้ติดขางอยู่นี่
ตอนนั้นมันหาว่าน้ำเนาะ
แมนอยู่แมนอยู่ เอา ความสูงอยู่ที่140เนาะพอเนาะตัวนี้เนาะ
ครับ
หนาครับพี่น้องครับหนังหนา เป็นงัวเหลืองแต่ว่า เนื้อหนังดีครับพี่น้องครับ แม่เขาอยู่นี่บ่พอแม่เขาตัวพุ่นบ่
บ่ครับแม่บ่อยู่นี่
บ่แม่นติ มันคือกันแต่ซั่นน่ะ
คือกันอยู่
คือกันเนาะ
ครับ
โอ้ เป็นงัวสาว40เท่าไรเดือนพอ10เท่าไรเดือนเนี่ย
13 เดือนนี่ครับ
13 เดือน
13 14 เดือนนี่ครับ
13 14 เดือนพี่น้องครับแต่ว่าเนื้อหนังดีกระดูกแข้งขาใหญ่นะครับเนื้อหนังหลายพี่น้องครับอู้ หางลามดีอยู่พี่น้องครับถึงก่อยหน่อยเลยถึงเล็บหน่อยเลย ว่ามีตำหนิที่พอเนาะมีบ่
บ่เลยครับบ่
เป็นนมเป็นหยังเพิ่นดีบ่
นมดีอยู่ที่เตาบกที่
สี่เต่าละติ เอาสูงประมาณ140พี่น้องครับ40บวกพุ่นละคือควายอันนี้งัวตัวนี้นั่นสิไปได้ไกลอยู่นี่ กระดูกมันใหญ่ 47,000ราคานี่ต่อได้พร้อม
ก็ได้เนี่ยอยู่ครับ
ต่อได้เนี่ยอยู่ละว่าครับเอาไปตั้งต้นพี่น้องครับนี่ได้การเลย ไปเฮาเบิ่งตัวต่อไปเฮา โอ้ยประกันตำนี้มาสู่หมองคือเก่าแล้วครับเนาะ ใส่มู่ได้อีกวะเนี่ย แม่นบ่มู่นั่น
บ่
คือว่าขายบ่หลดขายบ่ขอหรือยัง
โอ้ยมันสิพี่น้องสิบ่เห็นน้ำเย็ด
ฮะ
พี่น้องสิบ่เห็นหน้าอีก
โอ้ยอยู่พุ่นอีก6ตัวพี่น้องครับ อยู่พุ่นอีก6ตัวดิพี่น้องพุ่นเห็นบ่เห็นบ่มันบังกงไม้ บังกงไม้บังกงไม้ พุ่นพี่น้องครับพุ่นเห็นบ่ พุ่นนอนอยู่ห่มไม้ห่มไหลพุ่นเห็นบ่ โอ้ย ใส่อีกมู่นึงอ่ะบัดนี้
พูดแล้วพูดนึงก็ยุ่งเหงาพูดแล้ว
พุ่นน่ะ นอนอยู่พุ่นน่ะ
น้องอยู่แล้วนั่นละ
เอาไปสันเฮาไปเบิ่งไปเบิ่งเฮาไปเบิ่งไปเบิ่ง เอามาต่อครับพี่น้องครับว่างหันมันทุลักทุเลโพด ก็เทิงเว้าติดขัดแน่ล่ะบัดนี้มาฝนตกลิ้นพี่น้องครับ โอ้ ได้เข้ามาบ้านแล้วบัดนี้ได้เข้ามาเชียงหน้าแล้วบัดนี้ จังได๋ล่ะพ่อหมู่เหลียนี่เรียกตัวพ่อบัดนี้
หมูเหลือ
หมู่บ่ทันไทยอ่ะ
หมูเหลือก็ขายตัว
ฮะ
หมูเหลือก็ขายตัว
หมู่เหลียก็ขาย อันหมู่บ่ทันเปิดนี่เหลือจักตัวเดียวนี่
เหลือสามครับ
เหลือ3เท่านี้เนาะครับเนาะ
ครับ
เอาโคมนี่ก่อนบัดนี้โคมนี่เนาะพอเนาะ
ครับ
โคมนี่นี่แม่เขา โอ้โคงใหญ่ตัวนี่ไหม ลูกแต่ป้าดลูกก็คือเนี่ยเจ้หลายปานใดพอโคมนี่ก่อนสิเข้ารายละเอียดขอราคาก็เลย เนี่ย ลูกแดงๆนี่ฮะ
130,000 130,000
130,000
ครับ
130,000นี่ ลูกนี่ตัวแม่ได้พอเนาะ
ตัวแม่ตัวเมียละ
<laughs> บ่ทันได้เบิ่งครับพี่น้องครับบ่ทันได้เบิ่งคักครับแต่ว่าลูกนี่โอ้ย130,000เด้อพี่น้องเด้อเราเปิดไว้เดี๋ยวผมถ่ายรายละเอียดแม่ให้เบิ่งมานี่ แม่มันนี่สูงพอ150 52 53บ่พอ
ไม่พอ
พ่อติ150นี่แท้เนาะ
ครับ
150พี่น้องครับได้จักลูกกันเนาะพ่อนี่
ได้ที่ละลูกสองในท้องเนี่ยครับ
ลูกสองในท้องตัวนั้นลูกแรกเนาะ
ครับ
เป็นงัวโค้งสร้างใหญ่พี่น้องครับ มันติดกระทบบ่เนาะพ่อนี่
ซ้ำนี่แหละครับ
ซ้ำเห็นเนี่ยติ
ครับว่ามันบ่กระทบนะ
<laughs> ให้ว่าเป็นงัว บามันใหญ่เนาะพ่อเนาะเป็นงัวบามันใหญ่คันภาษาโบราณเพิ่นก็เอิ้นงัวไทยใหญ่ครับแต่ว่านี่มันพามาแล้ว
ครับ
แล้วเบื้องหน้าเบื้องตามันนั่นหน้างามหน้าโหนกงามแล้วครับพี่น้องครับ พุ่นน่ะสีก็ สวยงามพี่น้องครับ โอ้ผมมักที่ลูกมันนี่แล้วเดี๋ยวเบิ่งถ่ายลูกกันบัดนี้ ลูกตัวแม่เด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งได้พี่น้องครับ สีนี่ โอ้ โพดแล้ว พูดนะพี่น้องครับ กึมเลยเดี๋ยวผมถ่ายทางนี้ดีกว่าทางพุ่นมันสิบ่เห็นตัวงัวนะมันมืด มันมืดแบบสีมันกลืนนะครับสีมันสีงัวกินหมดนะพี่น้อง มึงเนี่ยโอ้ทางนี้ยังมืดคัก <laughs> มันแดงคักมันแดงคัก ว่าเงาหางมันนะพี่น้องโอ้พูดหน่อยไหม
นะครับออกไปแจ้งๆ
บาด อะไรออกมาหาแม่พวกนะพอ มันเชื่องดีทั้งแม่ทั้งลูกสิพอ
ครับ
โอ้ไม่ ลูกก็ไม่น้อยตัวนี้มันสูง130ได้ไปเหรอสูง130ได้ไป ได้เนาะครับเนาะ
สิได้เยอะจริง
เนี่ยเบิ่งกับแม่นี่แม่สูง100ประมาณ152 53พี่น้องครับแล้วลูกสาวนี่จักเดือนละพอนี่
5 เดือนนี่แหละครับ
5 เดือนเนาะครับเนาะเพราะว่าเบิ่งเขาบ่ทันได้เฮ็ดเนาะครับเนาะ
พอทั้งหมดแจ้ง
เขาบ่ทันได้เฮ็ดพี่น้องแต่ว่าเขาบ่ทันขึ้นนะครับโอ้แต่ว่าส่งลูกได้การขนาด รายละเอียดส่วนพ่อเขานี่อยู่ในมือผมนะพี่น้องเด้อ เป็นลูกสาว CY 096นะครับนี่5 เดือนพี่น้องครับนี่ครับ5 เดือน แล้วก็ในท้องแม่เขานี่ผสมตัวนี้ไปครับนี่ ช็อกโกแลตนะครับ นี่พี่น้อง ผสมมือวันที่ เท่าไหร่นี่27 สิงหา เหมือนบ่ทันได้ฮอดรอบตัวนี้ บ่ทันได้ฮอดรอบนะพอเนาะ ลูกแม่ว่าคือเก่งคักแต่ฮะงัว5 เดือน 130,000ราคานี่ต่อได้บ่พอ
ได้เนี่ยครับมาต่อขึ้น
ได้แน่
ครับ
คันต่อขึ้นนี่ต่อได้หลาย
ต่อได้หลายอยู่
อ้าว <laughs> อุ้ย แน่นอนแต่ละพี่น้องครับโอ้ อันมีตำหนิหยังบ่ล่ะคือพอนี่แม่มัน
มีนมเป็นบักเห็บตอนละครับ
เป็นติ่งน้อยหนึ่งเนาะ
จริงน้อยหนึ่งเป็น
เห็นบ่น้อยจังซี่
เห็นลูกบักเห็บนั่นแหละนี่หัน
เห็นบ่พี่น้องครับ อ่ะนั่นเด้อครับพี่น้องเด้อ
เมื่อนั้นกับบ่มีหยังหรอกครับ
เป็นติ่งก็ซื้อแต่ว่าก็บ่ถือว่าเป็นหัวเนาะครับเนาะ
ครับ
แต่ว่าเป็นติ่งเป็นหมังซ้ำหมังเห็บจับเนาะครับเนาะ
ครับ
ด้านข้างปกติพี่น้องครับเอา แม่สูงประมาณ150เป็นลูกแรกลูกที่สองในท้องผสมไปแล้วครับ โอ้
ครับ
130,000ต่อได้หมดมือ
ก็ได้หมดมือ
ได้เด็ดขาดเด็ดขาดเด็ดขาด ผมมักลูกมันคักแถวว่า แยกก็พอ
เฮ้ย ถ้าเพิ่มมาแยกก็
ฮะ
มาคุยกัน
โอ้บ่หาเทียเพิ่น หาเทียผู้เพิ่นอยากเอาลูกไปจดเอฟจดหยังไปจังซี่นะเบิ่งสีมันนะ
ว่าดอกครับ จะโทรมาคุยกันดอก
หายากก็ได้พี่น้องครับงัวสีนี่เดี๋ยวนี้ครับในสถานการณ์ตอนนี้คือตามที่ผมหาทายแถบสีบ่มีแล้วนะครับสีนี่ สีเป็นสี สีในมะขามแล้วก็ขัวพร้อมนะครับเนี่ย <laughs> เบิ่งหูบอดหูโบดจับเลือกซ้ำตัวนี้ไหม โอ้ยพี่น้องครับอันสีโทรศัพท์ผม สีกล้องผมบ่ได้นี่เด้อพี่น้อง บ่ได้ว่าบ่แม่นบ่ชัดเด้แต่ว่ามันกึมไปหมดเลยนะพี่น้องครับให้เบิ่งเอาครับนี่ชัดๆเลยเอา เบิ่งหูมันครับ มันกึมนะครับมันกึมใส่กันไปหมดเลยนะครับนั่น แข้งขายาวครับ เหยียดดี โบดครบเครื่องขอแข้งขอขามีครบนะครับตัวลูกโอ้เด็ดขาดขนาดเลย ตัวลูก โอ้มัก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  มักแล้วมักแล้วตัวนี้ สิใหญ่ไปหนาคักสำเด้บนหางแหน่เพิ่นบน งัวหาเดียนเนาะคันสำนีเนาะ
โค้งสามนี่เติบเลย
โครงสร้างใหญ่ครับ โอ้เลือดเข้ากันกับซีไว้ได้แม่แม่นี่เนาะพอเนาะยี่พอคือบ่ใส่พอเก่าอ่ะ ใส่พอเก่าเนาะ
เอาจักมันไปไหนวะ
เออแปลกเฮ็ดแปลกๆไปเรื่อยเลยติ
ร้องไหม ว่าแม่มันดีอยากร้องไหมอีกจังซี่นะ
เอา130,000
ครับ
มาตัวนี้บาดนี่ หลายปานใดบาดนี่ตัวนี้
อันนี้ครับ
เดี๋ยวเบิ่งใบก่อน
79
KF31 เขาตรวจท้องไว้พอนี่
หมดแล้วครับ
ตรวจท้องแล้ว2 เดือนเนาะเนาะในใบมันเนาะ
ครับ
ผมก็จับบ่ถนัดปานใดพี่น้องครับก็2 เดือนเอา
อันนี้รับรองเลย
อ๋ออันนี้เพิ่นตรวจท้องแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เป็นงัวเฟียมบักใหญ่พี่น้องครับเป็นพวกงัวเฟียมใหญ่หัวโลนธรรมชาติอีกนะพี่น้องครับ ที่พอไม่ต้องจับมันหรอกครับปล่อยมันเลยซ้ำมันเถอะ เอาธรรมชาติเลย แม่นแล้วคนไปถือเสียจับงัวเนาะมันก็ย่านตัว
บ่วงหางหนู
บ่วงหางหนูติ <laughs> โอ้ว่ามันแสว่าได้แจนบ่วงหางหนู
บ่วงหางหนู
งัวตัวนี้สูงอยู่147ถึงบ่เนาะพอนี่
ถึงครับถึง
ถึงนี่เนาะ
ครับ
ได้ลูกอีกตัวแล้วพอ
ตัวหนึ่งตัวสองในท้องเนี่ยครับ
ตัวที่สองในท้องล้วนธรรมชาติ
ครับล้นธรรมชาติเลยล่ะ
มองอื่นนี่มีตำหนิบ่พอ ตามต้นตัวมันมีตำหนิบ่นมมีติ่งบ่
บ่ได้หรอครับ
บ่มีเนาะ
บ่
บ่มีพี่น้องครับ ตรวจอุลตราซาวด์ท้องแล้วพี่น้องครับท้อง2 เดือนกับ KF31 ครับพี่น้องครับนี่
นี่หนาแซมนี่ละ
บ้านนี้ตำหนิคืออันผมสิบอกก่อนเลยนี่คือมีหน้าแซมนะพี่น้องเด้อ หน้าแซมนี่ผู้เฒ่าเพิ่นเอิ้นหน้าแซมเนาะพอเนาะ
ครับเพราะมัน
ก็สิมีขนแซมอยู่หน้านี่ครับเป็นขนขาวๆแซมๆออกมานี่ก็คือเฮาเปิดราคาให้พี่น้องเพิ่นรับได้ผู้ใดเพิ่นรับได้ก็ให้เพิ่นมาเบิ่งเอา
ครับ แม่นครับ
หลายปานใดราคา
โอ้ ว่าเงินเขาคือว่าให้มันลืมไปอีกกัน
ติอัน79นั่นติ
ครับ
โอ้ 79,000พี่น้องครับ79,000ตัวนี้อีพอเราเปิดไว้79,000หน้ากะสิเอาอยากแซมจักหน่อยแต่ว่า คือโครงสร้างใหญ่แล้วก็โลนธรรมชาติ ลูกตัวแรกมันมีแซมมีหยังบ่เฮ้อครับ
แดงปานบักพริกเหนียว
แดงปานบักพริก บักพริกสุกนี่ล่ะติ
ครับ ลูกตัวเถิกเลยเด้
โอ้ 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 โอ้
มันก็สิเป็นตัวเมีย
เอาพี่น้อง ตัวนี้เอาไปลุ้นนะครับ เพราะว่างัวเป็นงัวเฟรมใหญ่ หนังหนานะครับ โล้นธรรมชาติพี่น้อง ติดบราห์มันมาคักเติบนะครับ เป็นเลือดสูง แข้งขาดีพี่น้องครับ เล็บดีพุ่น เอารายละเอียดคักเลย หางนี่อยากลากดินพุ่นล่ะพี่น้องครับพุ่นน่ะ ถ่ายนี่อยากทุลักทุเลเล็กน้อยเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าฝนมื้อนี้ฝนตกนะครับ แล้วก็ตกมาแล้ว 3 มื้อ 4 มื้อแล้ว มันก็เลยเป็นจืดๆจักหน่อยนะครับพี่น้องครับ แต่ว่างัวก็บ่ค่อยได้ออกคอกมื้อนี้มันก็เป็นอยากจ่อยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
มันส่วงกลเนาะ ว่าง่ายๆเนาะ
แม่ที่มื้อละแม่
ครับ มันเลยเป็นจากส่วงกลจักหน่อยพี่น้องครับ
เฟียงก็คือมันก็จังหวะเนี่ย
กินแต่เฟียงซื่อติ
ครับ มันก็ฝนตก
ครับ แม่นครับ งัวเนี่ยคันฝนตกบ่ค่อยกินหญ้า
แม่น
คันหญ้าซุ่มมันก็บ่ค่อยกิน ครับ เอา 79,000 พี่น้องครับ ราคานี่ต่อขึ้นได้หลาย แต่ว่าคันต่ออ่อนลงจักหน่อยนั่น
ได้อยู่
พอต่อได้อยู่ดอกพ่อเนาะ
ครับ
<laughs> โอ้ พี่น้องครับ แข้งขาดีเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่ง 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 รายละเอียดให้ชัดเจน หาเทื่อพี่น้องผู้เพิ่นอยู่ไกล หาเทื่อผู้เพิ่นอยู่ต่างประเทศ FC ผู้เพิ่นอยู่ต่างประเทศที่เพิ่นโทรมาถามว่ามื้อใดสิไปเปิดงัวพ่อใหญ่เลียนให้พะนะ ก็เลยนี่แหละพี่น้องครับ ก็มาถ่ายให้ มักตัวใดก็เลือกเอา คันบอกผมว่าให้ผมหาให้แน่ ผมหาให้บ่เป็นพี่น้องครับ เพราะว่าคนเฮาเนี่ยมักคนละแนว แต่ว่าคันเห็นแล้วจังซี่ก็เบิ่งเอาพี่น้องครับ มักตัวใดก็เลือกเอา ไอ้ FC ผู้เพิ่นอยู่ต่างประเทศเพิ่นโทร เพิ่นทักแชทมาหาผมนะครับ ว่าให้มาถ่ายงัวพ่อใหญ่เลียนให้เบิ่งอีกแน่
ต้นตัวก็ได้
ได้ไปสองสามตัวแล้ว เพิ่นว่ามักอยู่ มักแฮง แล้วก็อยากได้เพิ่มอีก ก็เลยว่าให้ผมหาให้ ผมว่าหาให้บ่ได้ดอก แล้วก็ผมสิมาถ่ายให้อยู่ของพ่อใหญ่เลียนนี่ ก็เลยมื้อนี้ได้โอกาสดีก็เลยมาครับนี่ หางลากดินนะพี่น้องนะนี่เด้อ หางดีทุกตัวนะครับ นี่ สไตล์ผู้เฒ่าที่เพิ่นเรียกงัวนี่คือหนึ่ง เบิ่งลูกเบิ่งเต้าให้เบิ่งหางมันนำเนาะพ่อเนาะ สิเรียกงัวเนาะ
ครับ ครับ ครับ
เบิ่งการส่งลูกเขาน่ะ ให้เบิ่งหางงัวนำครับนั่น ยาวอาดลาดจังซั่นนะครับ นี่เบิ่ง เบิ่ง งัวจังซี่ครับนี่ งัวสีจังซี่ล่ะพี่น้องครับ หางลากดินแล้วก็เบิ่งเขาส่งลูกมาจังซั่นพี่น้อง นั่น กึมๆ จังซั่น นั่น นั่น เอา เบิ่งเอา โอ้ย เด็ดขาด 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 แน่นอน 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 เอา ผู้ใดมักตัวใดก็สนจิตสนใจตัวใดก็จั่งโทรมาสอบถามเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเบอร์โทรผมก็สิเอาขึ้นให้คือเก่านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องครับ สวัสดีครับ